ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับคนบ้าหมาบ๊องและในในรายการคนบ้าหมาบ๊อง ทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้เอ่อ เป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับอาโปนะ ซึ่งเอ่ม มีอาการอ่อนเพลียนะครับ แล้วก็เบื่ออาหารนะแต่ยังกินอยู่นะกินแต่กับ <laughs> แล้วก็ ถ่ายน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเวลาน่าจะเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะอืม แต่ว่าวันนี้แบบ เหนื่อยมากผิดปกติ แล้วก็มีขี้ตาแตกออกมาจากตาทั้งสองข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วจริง ๆ มันถึงตั้งนานแล้วแหละ เออ ในการที่จะพาน้องไปพบแพทย์สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหลังจากที่พาหมาน้อยสองตัวนั้นมาอะไรเงี้ย เราคิดว่าน่าจะ น่าจะติดเชื้ออะไรจากจากลูกหมานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นก่อนนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ว่าสรุปน้องเป็นอะไรนะจะรักษาได้ไหมยังไงนะ อืม แอบทำใจไว้อยู่เหมือนกัน เพราะว่า เขาแก่มากแล้วนะครับ ประมาณสิบ สิบสองปีแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะฮะโอเค เดี๋ยวเจอกันที่คลินิกนิดหน่อยนะครับ เหมือนเดิมแหละ ไม่ได้ขออนุญาต ถ่ายคลิป จากคุณหมอในคลินิกจากคุณหมออย่างเป็นทางการนะครับ ก็เลย จะไม่ได้ถ่ายเยอะนะ ก็ถ่ายเฉพาะแบบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เอ่อคลินิกที่จะไปหาก็คือแก้วเหมือนเดิมนะครับ แบบ ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่ได้ว่าที่น้ำเยินไม่ดีนะ แค่มันไม่กล้าเข้านะครับแบบมันมันเป็น feel แบบติดหมออ่ะ เข้าใจปะเออ โอเค ปอปอ ปอปอ อาโป ปอปอ อาโป ถึงแล้วนะครับคลินิกชั่งน้ำหนักไปเมื่อกี้คือ ยี่สิบสี่กิโลจ้า เห็นอ้วนๆแบบนี้แค่ ยี่สิบสี่กิโลนะ บาเวกโต้สีชมพูแบ่งกินได้สองรอบ <laughs> เนี่ยมันเป็นขี้ตาแล้วก็ตาลอยๆวันนี้ที่ตัดสินใจต้องพามาหาหมอ ล่าสุดคุณหมอถอย บี เอ็ม ป้ายแดงใหม่จ้า ว้าว เรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายไป พันหกร้อย บาทสบายตัว <laughs> สรุปเป็นตับอักเสบนะครับ เพราะว่ามีการเจาะเลือด ตรวจ เราก็พบว่าค่าตับขึ้นนะครับ ซึ่งเคยเป็นมาแล้ว พูดไปหรือยังว่าตอนเปิดคลิปก็คือนางเคยแบบประสบอุบัติเหตุใช่ไหม แล้วก็ ตับน่าจะแบบ ถูกกระทบกระแทกกระเทือนอย่างรุนแรง หรืออาจจะมีฉีกขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะทรุดรอบนี้นะ ก็คือเป็น เอ่อมีความแบบว่ากินหญ้าแล้วก็อ้วกหญ้าที่กินเข้าไปออกมาพร้อมกับน้ำสีเหลืองๆนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นน้ำดีอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับระบบ จี ไอ นะครับ gastrointestinal อะไรนะ เอ่อทางเดินอาหารและตับใดๆอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็เอ่อพันหกร้อยก็จะแบ่งออกเป็นค่าค่าวิชาชีพเนาะค่าแลบนะครับ แล้วก็ค่ายามียาสามตัว เอ๊ะหรือสี่ปะ ยาสามตัวนะครับ มียาลดไข้บำรุงตับ แล้วก็เอ่อแก้อักเสบประมาณนี้นะอืมก็พอดี เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยเวลาไปเอ่อ ไปคลินิกรักษาสัตว์อะไรเงี้ยนะครับ เจอเจ้าของสัตว์เนี่ยคุยกันแบบ ไม่มีอะไรมากั้นเลยนะ เหมือนแบบรู้จักกันมาเนิ่นนานอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นี่นั่นกันเขาก็เราก็เล่าอาการหมาของเราให้ให้เขาฟังอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยจริง ๆ แบบกินยาแก้อักเสบ อยู่บ้านก็ได้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบไม่นานเขาก็จะหายอะไรเงี้ย เราก็แบบ อืมครับผม ก็กลัวมันดื้อยาอะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะฮะก็เลยก็เลยไม่ได้กินนะไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเป็นอีกจะลองให้กินยาแก้อักเสบที่บ้านดูนะครับ เพราะว่าประหยัดทั้งค่ายาค่าหมอค่าน้ำมัน แล้วก็เวลาในการมาหาหมอ ดีดีกว่าหลายอย่างเยอะเหมือนกันนะเอออย่าว่าแบบอย่าดราม่านะ อย่าว่าแบบเฮ้ยไหนบอกรักหมานั่นนี่อะไรเงี้ยเออขนาดแบบลูกอะพ่อแม่อะ ก็ยังต้องพยายามปฐมพยาบาลรักษากันก่อนที่จะมาหาหมอใช่ไหมแต่อันนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คือไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้วินิจฉัยโรคเองเลยก่อนที่จะมาหาหมอนะเออก็คือแบบสังเกตอาการอย่างเดียว observe อาการอย่างเดียวอะไรเงี้ยพอเห็นแบบ เริ่มไม่ดีก็พาตัดสินใจพามาหาหมอเลยทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับประมาณว่าแบบยุ่งแหละช่วงนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แชร์ subscribe แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ